เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาทงเราหัวใจเดียวกัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะเมื่อกี้ช่วงแรก
ครับผม
ครับ
น้องกิตก็ได้มาให้ความรู้
เกี่ยวกับการขั้น
ครับ
เป็นการ
ตอนการสมัคร
อ่าเป็นการแนะแนวไปแล้วตอนนี้
การเริ่มต้น
สำคัญที่สุด
ครับผม
ครับ
เพราะว่าชีวิตไรเดอร์ต้องอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์
คู่ใจเลยละทีเดียวเพราะใช้
ใช่
ใช่ครับ
ตลอดเวลา
ใช่
ใช่แล้ว
เรากำลังคิดว่าช่วงแรกก็คงจะมีมอเตอร์ไซค์รุ่นที่ใช้ตามใช้ชีวิตประจำวันอยู่
อืม อืม
ครับ
ครับ
เอามาวิ่งรถ
ใช่ครับ
อืม
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วรุ่นต่อไปก็น่าจะเลือกให้ตรงกับแนวงานที่เราทำมา
ใช่ครับ
อืม
อันนี้อยากให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
อืม
ได้ครับผม อาชีพไรเดอร์นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่คนส่วนใหญ่ที่ถ้าเลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัขอะไรเงี้ยเขาจะเรียกว่าแมวงอก สุนัขงอก
อืม
แต่อาชีพไรเดอร์เนี่ยรถงอก
อืม
อ
อืมื
ม
เหมือนมีเพิ่ม
<laughs> รถ
มันมี
ก็คือ
รถ
เพิ่ม
มีเพิ่ม
รถงอกค่ะคุณผู้ชมค่ะคือจะ
งอก ครับผม
ณตอนนี้ณตอนนี้มีกี่คันละ
ต้องเพิ่มรถ อืม
สี่คัน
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 สลับใช่ไหม
สลับกันใช้ครับพี่สลับกัน
สลับวิ่ง
เพราะว่าขี่ทีเดียวสี่คันไม่ได้อยู่แล้วพี่
วิ่ง
ไม่ได้ก็ต้องสลับสิ
อืม
เออใคร
เออ
สี่คัน
มัด
อ่า
ครับผม
รวมสี่คันแล้วขับทีเดียว
เนี่ยอ
เออ
เลยนะ
ยากรู้ตั้งแต่รถคันแรกเลย
คันแรกที่ใช้ที่ใช้งาน
เป็นอะไร
คันแรกที่ใช้งานในการวิ่งไรเดอร์เลยก็คือ Yamaha Aerox
เออ อ๋
อื
Aerox
ม
อ Aerox
เลย Aerox
Aerox
อ่าหลอก
เลยอ่า
ครับผม Aerox เลย
ก็ automatic ก็ง่าย
ใช่
นะ
แล้วพอสักพักหนึ่งก็ไปได้ Yamaha N-Max มา
ก็แนวแนวเดียวกัน
เป็น
แนวแนว
แต่ว่า
automatic อีกเหมือนกัน
เดียวกัน อยากอยากได้ความสบายเพิ่มขึ้น
ถ้านั่งจะสบายกว่า
อ่า
อ่า
อ่าก็เลย
เพราะเราต้องอยู่กับเขาตลอดเวลาอืม
ใช่ พอคันต่อมาก็ Yamaha Finn
คันนี้มา
อืม
อ๋อฟิน
ฟิน
สิบห้าฟินประหยัดน้ำมันอันนี้
ประหยัดไปเลย
ฟินก็จะแตกต่างและการขับ
ใช่
อันนี้ก็มีเหตุผลเดี๋ยว
ใช่ไหม
อ่า
เราค่อยถามเขาอ่ะคันที่สี่
ครับ นี่ครับ Exciter
อืม
Exciter
Exciter
ตัวนี้สำหรับงานด่วนครับ
ครับ
สี่รุ่นไม่เหมือนกันเลย
เพราะว่ารถแรง
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลย
แรงขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมอ่ะมาคันแรกก่อน
ครับผม
เราใช้ Aerox กับงานวิ่งนี้
เราใช่ครับใช้คันนี้เป็นคันแรกเวลาไปสมัครบริษัทไหนๆก็ใช้คันนี้เป็นคันแรกเวลาสมัครเลย
อืม
อืม
แล้วสมรรถนะของเขากับการใช้งานของเรา match กันไหม
อ่าต้องบอกเลยครับว่าพอเหมาะพอเจาะเลย เพราะว่าหนึ่ง
อืม
Aerox ไม่ได้เขาเรียกนะครับ ตอบโจทย์แล้วก็ไม่ได้กินน้ำมันอะไร เราวิ่งปกติใช้งานปกตินี่เป็นรถที่ประหยัดอยู่แล้ว
อืม
อืม
นะครับผม แล้วก็วิ่งดี
ติดติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้เรียบร้อย
ใช่แล้วก็อุปกรณ์เสริมของไรเดอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะออกมาทำกับ Aerox เนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นรถ
อื
อืม
ม
ที่
อืม
ตรงรุ่น
ตรงรุ่น ถ้าไปเห็นบนท้องถนนนะผมพูดเลยว่าคุณจะเห็น Yamaha Aerox กับ Delivery เยอะมาก
อืม
อืม
ใช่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 
ใช่
แทบจะทุกซอยเลย
พี่ลินเห็นอะไรบ้างบนรถ Aerox ที่มีอุปกรณ์เสริมของไรเดอร์
หนึ่งคือกล่อง
อืม
กล่อง อา หนึ่งละ
อืมกล่อง
อ่า
อะไรอีก
กล่องเดี๋ยวนึกก่อนนะพอดีไม่ค่อยได้มองใคร
แหลกหลังแหลกหลัง
แหลกหลังแหลกท้าย
แหลกท้ายต้องมี
ที่จับมือถือ
อ่า
ล่มบังโทรศัพท์นี่บางคน
ครับ
อ่า
มี
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
ใช่
ใช่
จริง
ใช่ครับมันต้องมีร่ม
เอ้ยพี่พี่ไม่สังเกตเลยต่อไปนี้จะสังเกตแล้วนะ
มีเป็นบาร์เลยโอ้โห
บางคน
มีจอมี
อ c เซสซอรี่
ปุ่มเปิ่มเต็ม
ใช
โทรศัพท์
ไปหมด่
สองเครื่องสามเครื่องงี้
เออที่ใส่
ใช่
บางคันมีเป็ดอะไรบ้างก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ขวดน้ำ
ใช่ครับ
เออเขาแต่งกันแบบนั้น
ถ้าถ้า
เหรอ
ใช่
ถ้าพี่ดินสังเกตอะผมบอกเลยว่า Aerox เนี่ยเป็นขวัญใจดีกว่าขวัญใจไรเดอร์
เออ
อืม
อ๋อที่เมื่อกี้คุณเอกบอกว่ามี accessory อยู่สำหรับไรเดอร์เลย
ใช่
ใช่ครับเขาทำออกมาเพื่อ Aerox เยอะมาก
ที่จับโทรศัพท์บังแดดกันฝนมีหมดครบ
ใช่
อืม
นี่งงเลยนะเพราะ
เอาเรื่อง
ใช่
ว่าพี่ไม่สังเกต
จริงพี่ เรื่องจริงเรื่องจริง
เพราะขับกลางวันแดดมันส่องเข้าจอมือถือ
อืม
ใช่แล้วจอมันจะเรียกเขาจะเรียกว่า
อืม
มองไม่เห็น
อาการจอ burn
จอ
อืม
อ
เบิร์น
จอเบิร์นไม่ไหน
อาการจอ burn
ืม
ผมเห็นไรเดอร์บางคนนี่นั่งวันๆไม่นั่งทำอะไรนะพี่เอก
อืม
อืม
อ่าใช่กด
นิ้วอยู่อย่างเงี้ยเหมือนพิมพ์ดีดอย่างเงี้ย
เออ
อืม
อันนั้นคืออะไรนะครับคือกด
อันนั้นคือ
แย่ง
แล้วทำอะไร
ว่าทำอะไร
งาน
เรียกงาน
เรียกงานเหรอ
แย่ไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกแย่งงาน
แย่งงาน
แย่งงานเหรอ
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
เพราะนี่มันจะ
แย่งงาน
โผล่มาเป็นปุ่มโผล่มาแป๊บเดียวแล้วก็ถ้าคนกดได้ก็ได้ไป
เหมือนเป็น alert ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
อืมผม
ใช่พี่
ผมเห็นเพื่อนผมบางคนแบบงานเด้งมาปุ๊บแล้วมันวาร์ปหายไปอย่างเงี้ยมันคืออะไรครับ
อ๋ออันนั้นอันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่คนธรรมดา
อันนั้นไม่เคยใช่คนธรรมดา
อ่าอันนั้นไม่ใช่คนธรรมดาอันนั้นไม่ใช่
อันนั้นเทพ
อ๋อ
ธรรมดา
เออ
อันนั้นไม่ใช่คนธรรมดา
ใช่
อ่ะคันนี้มี accessory แต่งที่ออกมากับ
ครับผม
Aerox
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะของไรเดอร์
ใช่ครับ
ครับ
แล้วแล้วเวลาเราจะซื้อรถ
ครับ
Aerox
ครับ
ไปใช้งานไรเดอร์นี่
อ่า
เราเราบอกรุ่นเลยใช่ไหมเดินเข้าไปในร้านแล้วก็บอกพอดีเราจะเอาใช้งานไรเดอร์
ครับ
เดี๋ยวนี้บางร้านนะพี่
มีอุปกรณ์อะไรแต่งไหมอะไรอย่างนี้แบบนี้ใช่ไหม
ก็ส่วนใหญ่ครับบางทีของแต่งที่จะเป็นไรเดอร์บางที
อืม
มีขายที่ Yamaha Square ก็มีนะบางอ่าง
อืม
ใช่เดี๋ยวนี้ก็
บางอย่างอย่างเช่นพวกแหลก
เหรอ
มีของแถมติดมากับรถเลย
ใช่
อย่างเช่นแหลกหลังเนี่ย
Lazada Shopee ก็เยอะ
อ่าใช่
หน้าร้าน Yamaha Square ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเนี่ยนะ
อืม
ใช่ครับ
ใช่เดี๋ยวนี้เริ่มเยอะแล้วผมเห็นบาง
โอ้
มีที่จับมือถือ
บาง
Yamaha Square ก็มี
ใช่ ใช่
อืมอืมอืม
ใช่
ใช่ rack ท้ายนี่บางสาขาก็
ใช่
ก็มีแล้ว
มี
แถมมาให้เลย
ใช่
อืม
และคันนี้แน่นอนมันต้องมีรถคันที่สอง
ครับผม
คราวนี้แนวคิดที่ออกรถคันที่สองกับงานไรเดอร์นี่ยังไง
อยากนั่งสบาย
อืม
อยากนั่งสบาย
มันเริ่มมันเริ่มคือไม่ใช่ผมไม่ได้บอกว่า
ไม่ไม่
Yamaha Aerox เมื่อขับแล้วเมื่อยไม่ใช่นะ
อ่าเพราะเขาแนวสปอร์ตไง
อ่า
ใช่
แนวสปอร์ตมันก็ต้องมีหมอบบ้างอะไรบ้างใช่ไหมในการทำความเร็วถูกไหม
ครับใช่ ใช่ครับ
แต่คราวนี้เราอยากจะยืดเส้นยืดสายบ้าง
อืมอยากจะยืดขาไปข้างหน้านิดนึง
ใช่
อ่าเราก็มาใช้ตระกูล
ใช่
Max Series แหละ
ใช่ครับผม
อืม
เริ่มจากตัวเล็กก่อนนั่นคือ N-Max
N-Max ใช่ครับผม
ตอบโจทย์ไหม
โอ้โหอันนี้ต้องบอกเลยว่า very good
อืม
อืม
Very good เลย
ใช่ครับเพราะว่ามันในความรู้สึกผมว่า N-Max เนี่ยตอบโจทย์กับไรเดอร์มากเลยเพราะว่ามันเอาเอาสำหรับด้านสบายนะพี่สำหรับ
อืม
อ่าอ่า
ด้านสบายนะคือแบบว่ามันไม่เมื่อยเลยมันขับไปเถอะขับไปเถอะตั้งแต่หกโมงเช้ายันสองทุ่มเลยใช่ไม่
แล้วก็ยืดขาได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เมื่อยเลยมันสบายมาก
เบาะใหญ่ด้วย
ใช่ครับเบาะใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญการทรงตัวของ เอ็น แม็กซ์ ดีมาก การเข้าโค้งสุดยอดมาก
อื
ใช่
ม
แล้วเห็น เอ็น แม็ก ของกิจนี่ก็มีที่ชาร์จมือถืออะไรในรถด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
สะดวกสบาย
มี
สะดวก
มากขึ้น
มีอุปกรณ์
สบาย
อืม
เสริม
ใช่
ใช่
ให้ตอบโจทย์
ใช่
ครับผม
อืมก็คือสามารถชาร์จแบตมือถือ
ครับ
มือถือได้เลย
ได้ในตัวรถถูกไหม
ใช่ครับใช่แล้ว มันมีพอร์ตไว้ให้เลย
ไม่ธรรมดานะ
อืม
อันนี้คือออกเพราะว่าเอ่อเราอยากสบายขึ้นอยาก
ใช่แล้ว
ท่วงท่าในการนั่งอยากสบายขึ้น
ครับผม
ในกรณีของคันที่สามนะคะ
คันที่สาม Yamaha Finn เรามีรถสายเท่ๆแล้ว เรามีรถ
อืม
ครับ
สายสบายแล้ว ยุคนั้นน้ำมันแพง เริ่มแพงแล้ว
อืม
อืม
ไม่ไหวแล้ว ขอ เราไม่ได้บอกว่าอีกสองคันนั้นกินน้ำมันนะ
อืม
อ่าคนละเรื่อง
แต่ว่า เราอยากที่ให้มัน save น้ำมันมากขึ้น
อืม
อืม
อืมตรงยุคตรงสมัย
จากวันหนึ่ง พอมาออกฟินเนี่ย อ่า บอกเลยว่าจากน้ำมันวันละประมาณร้อยห้าสิบ
อืม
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 เหลือหกสิบบาท
โห
อื มหายไปครึ่งเลย
หายไปเกินครึ่งเลย
เฉือนเห็นเห็น
คน คนละเรื่องเลย
เพราะ มันจะทำให้รายได้เราเพิ่มขึ้นด้วยนะ
ใช่ มัน
อืม
ใช่ใช่ใช่
จะทำให้รายได้เราเยอะขึ้น
เออ
แล้วก็มีรับประกันห้าปีไม่จำกัดกิโลอีก
ใช่อันนี้แหละของดีเลยครับ
อืม
ให้รีบซื้อก่อนสิ้นปีนี้นะ
แล้วเราบำรุงรักษารถของเรายังไงบ้าง
ครับผม โอ้โห
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี่
แค่นั้นพอเลย
แค่นั้นอย่าง
อืม
เพราะว่า
เดียวเลย
เขาไม่ต้องการการดูแลเยอะ
ฟินเป็นใช่ ฟินเป็นรถที่ทนถึก ไม่
อืม
อืม
ต้องทำอะไรมากเลย เอาง่ายๆ
อืม
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหยอดโซ่จบ
ใช่ตั้งโซ่แค่นั้น
เออ
อ่า แค่นั้นแหละ
เอง
แค่นั้นนะนะ
เออ
วิ่งไปเถอะพี่ ไม่ไม่มี
เหรอ
ใช่
ปัญหาอะไรหรอก
เดี๋ยวเรารวบรัดก่อนอ่าต่ออ่าคันที่สี่
อันนี้สี่ Exciter
อืม
พอเราเริ่มชินกับการเล่นเกียร์
อ่า
เราก็นึกถึง
อืม
อาร์ สาม เรา
อืมเคย
สมัยก่อน
อดีตอดีต
ขับอาสาม
อดีตอาร์สาม
อดีตอ่า
เอ้ย มันต้องมีคลัตช์ดิ
อื
มันถึงจะมันเนาะ
เออ
ม
อยากมันอยากมันเออ
อยากมันแล้ว อยากเป็นรถด่วนมั่ง เพราะว่าเรา
อืม
อืม
ได้งานบิน อธิบายก่อนงานบินคืองานที่ไปส่งไกลๆ หลักแปดเก้าร้อย
อ่า
ใช่ตามเอ่อดอนเมืองสุวรรณภูมิ
อย่าง อย่างผมเนี่ยเคยได้มา อย่างผมเนี่ยเคยได้งาน เขาเรียกว่า
จากบ้านไปไหนไกลสุดอ่ะ
นครนายก
เป็นไงล่ะ
ไปนครนายก
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
นครนายก
ไปส่งของเนี่ยนะ
นู่นน่ะบะหมี่โหน่งเลย
เป็นไงล่ะ
อืม
ไปไปกินบะหมี่โอ่ง
บะหมี่โหน่งเลย
เป็นไงล่ะ Exciter เนี่ยนะ
จะคือตอนนั้นได้งานอยู่แล้วผมก็เปลี่ยน
เออ
ได้รถปั๊บผมเปลี่ยนเข้าบ้านเลย ผมเอา Exciter ออกเลย
อ
อ๋อื
อ๋อคือสี่คันเนี่ย
ม
standby อยู่ที่บ้าน
ใช่
ใช่
แล้วศูนย์ที่เขานั่งประจำอยู่เนี่ยมันใกล้บ้านเขาแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็ดูไปตามหน้างานว่าเราได้งานแบบไหน
ใช่ถ้าระยะทางไกลแล้วก็ใช้ความเร็วหน่อยแล้วก็เปลี่ยนไปเป็น
ใช่ครับแล้วรีบพุ่งเลย เปลี่ยน
Exciter
ได้เปรียบนะเนี่ยมีลูกน้องในมือตั้งหลายคน
ใช่
อืม
ใช่ครับ เลือกได้
โอ้
อืม
อ๋อนี่คือนี่คือที่มาของการที่เราต้องเปลี่ยนเราต้องมีรถ standby
ใช่ครับ
โดยเฉพาะรุ่นของ Yamaha แต่ละรุ่นที่เลือกมา
ครับ
อืม
ครับ
ถือว่าไม่ธรรมดานะ
ครับผม
ครับ
ยอดขายสูงๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับผม
ครับ
สำหรับสัปดาห์หน้านั้นนะคะ
ครับ
เราจะเริ่มแมทระหว่างรถสี่รุ่นของน้องกิต
อ่าฮะ ครับ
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 ว่าตอบโจทย์ไรเดอร์อย่างไรในแต่ละคัน
อืม
อืม
ยังไม่จบสัปดาห์นี้
ครับ
แต่ช่วงหน้าเรายังมีอะไรดีๆมานำเสนอกับคุณผู้ชมตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
สักครู่
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน